ไปดูโครงการเกี่ยวกับเด็กๆกันบ้างดีกว่าในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีค่ะ โครงการอาหารเช้าเพื่อน้องนักเรียนอิ่มท้องผู้ปกครองอิ่มใจของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เพื่อที่ต้องการแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อการพัฒนาทางร่างกาย ให้คุณผู้ชมไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งโครงการที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำและสร้างโอกาสในการเรียนรู้ที่ดีให้กับเด็ก โดยเฉพาะเด็กในพื้นที่ที่มีปัญหาทุพโภชนาการมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ เพราะขาดอาหารที่มีคุณค่าและสำคัญต่อการเติบโตและการเรียนรู้ของเด็กๆ จังหวัดปัตตานีพื้นที่นำร่องกับโครงการ อาหารเช้าเพื่อน้องนักเรียนอิ่มท้อง ผู้ปกครองอิ่มใจ โดยกระทรวงศึกษาธิการ
อาหารมื้อเช้านั้นถือว่าเป็นมื้อที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ต่อการเรียนรู้และการพัฒนาการของเด็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเด็กวัยขนาดเล็กนะคะ ได้รับทานอาหารที่ครบ 5 หมู่นะคะ ส่งผลดีในการเรียนรู้ให้กับทั้งเด็กและคุณครูและรวมถึงผู้ปกครองนะคะ จึงเป็นที่มาของโครงการอาหารเช้าเพื่อน้อง นักเรียนอิ่มท้อง ผู้ปกครองอิ่มใจ
กระทรวงศึกษาธิการได้จัดเตรียมอาหารเช้าเพื่อให้เด็กๆที่มีปัญหาการรับอาหารเช้า ทั้งด้านฐานะครอบครัว ภาระอาชีพของพ่อแม่ที่ไม่สามารถจัดหาให้ได้ จะได้รับการสนับสนุนอาหารที่ดีมีคุณภาพถูกหลักโภชนาการ เพื่อช่วยทำให้เด็กๆเหล่านี้มีความพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ซึ่งถือเป็นการยกระดับการพัฒนาเด็กๆตั้งแต่ต้นทาง และนี่ก็คือสิ่งที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญ